ไปกันที่สาวสวยคนนี้เลยเพิ่งรับมงมานะคะ นั่นก็คืออิงฟ้านั่นเองค่ะ แห่งเวที Miss Grand Thailand ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะล่าสุดบอกว่าตีตลาดจีนแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อืม
โอ้โห แต่ว่าก็ยังคงมีดราม่าตามมาเกี่ยวกับเรื่องของภาษานั่นเองนะคะ ว่าอิงฟ้าเนี่ยดูจะอ่อนภาษาหรือเปล่านะคะอ่ะทั้งหมดนะคะ ยังไงให้อิงฟ้ามาตอบค่ะ
เป็นค่ะ
อันนี้ยอมรับตรงๆเลยเนาะอิงฟ้า
ใช่ค่ะเพราะหนูไม่ได้ไม่ได้ปิดกั้นตัวเองในเรื่องของเพศอยู่แล้ว ไม่ได้จำกัด คือไม่ได้ไม่ได้จำกัดว่าต้องเป็นผู้หญิงผู้ชายเป็นทอมเป็นอะไรก็แล้ว แต่อยู่ที่ความสบายใจแล้วก็ความสุขของเราความเข้าใจมากกว่า เป็นแบบนี้มานานแล้ว ตอนนี้ที่หนูมองคือมุมกว้างของเรื่องของ แอล จี บี ที คิว ตอนนี้เหมือนเรามีเสียงที่ดังมากขึ้น หนูแค่อยากจะออกมาบอกว่า ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศอะไร ความรักเป็นสิ่งสวยงามเสมอ อย่าไปแบบบูลลี่ หรือว่าอย่าไปว่าใครเพียงว่าเขาเลือกเพศสภาพเท่านั้นเอง ตอนนี้ไม่มีค่ะ เพราะว่าตั้งแต่เข้ากองมาเราก็เพิ่งเขาเรียกว่าอะไรอะ ละความสัมพันธ์ไปจากจากที่เราเคยแบบที่ที่คบกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย ด้วยความที่หนึ่งเรื่องของเวลาแล้วก็ความเข้าใจ ความสัมพันธ์แบบมันค่อนข้างที่จะเหมือนแบบค่อยๆจางลงอะไรเงี้ย แล้วตอนนี้คือในในในหัวเรามีเรื่องให้คิดเยอะมาก ใช่ค่ะ ก็เลยใช้คำว่าแบบตอนนี้ยังโสดดีกว่า ก็ยังคงห่วงความโสดตัวเองอยู่ก็จะมีความน่ารักของเขาค่ะ ความน่ารักคือจริงๆอ่ะถ้าเราจะเล่นกระแสกันจริงๆอ่ะเราทำได้มากกว่านี้อีก เราออกมาปล่อยความสวีท สร้างกระแสแบบให้ให้ได้มากกว่านี้ แต่คือเราปล่อยตามความธรรมชาติ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นโมเมนต์ต่างๆ ที่ทุกคนได้เอาไปจิ้นกันก็คือมันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ โดยที่เราไม่ต้องมานั่ง fix หรือมานั่งบอกกันว่าแบบ เฮ้ยทำแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วน้องเขาวันแรกที่เรารู้จักเขายังไงวันนี้เขาก็เป็นเหมือนเดิม คือถ้ามันเป็นปัญหาเราไม่มาประกวดหรอก เพราะถ้าเรารู้ว่าถ้ามาประกวดเขาไม่เอาเราหรอกเราไม่ได้ภาษาคงไม่มาใช่ไหมคะ แต่มันไม่ใช่เชิงว่าเราไม่ได้สื่อสารไม่ได้เลย คือเราสื่อสารได้ แต่เราไม่ได้ถึงขั้นว่า native แบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะอะไรอย่างเงี้ย อ๋อเรียนค่ะเรียนเรียน ตอนนี้มีแผนที่ลงเรียบร้อยแล้วคือเรียนออนไลน์ คือการเรียนมันไม่จำเป็นจะต้องแบบไปลงคอร์สแต่ว่ามันสามารถมันต้องเรียนแบบการใช้ชีวิตจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ย ใช่ ก่อนหน้าที่หนูจะมาประกวดหนูมีระยะเวลาพัฒนาแค่เดือนเดียว แต่เนี้ยหนูยังเหลือระยะเวลาอีกประมาณ ห้าถึงหก เดือน ซึ่งหนูมองว่ามัน สามารถพัฒนาได้มากกว่านี้ ก็มั่นใจในศักยภาพของตัวเอง เพราะเรามายืนอยู่ตรงนี้แล้ว ใช่ค่ะ
แหมเรียกว่าสวยสมมงจริงๆนะคะรวมไปถึงเกี่ยวกับเรื่องของภาษาเนี่ยอย่างที่อิงฟ้าบอกไปแล้วว่าเขามีความพร้อมก่อนที่จะเข้ามาประกวดอยู่แล้ว
จริง ค่ะ
และตอนนี้เนี่ยก็มีระยะเวลาที่จะพัฒนาตัวเองไปด้วยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องเป็นห่วงแน่นอน
ใช่ค่ะ
นะคะ แต่อีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนกรี๊ดเลยก็คือออกมาบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็น แอล จี บี ที คิว
อือหือ
นะคะก็คือไม่ได้จะบอกต้องชอบผู้ชายเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยความรักก็คือจะเป็นเพศหญิงเพศชายไงก็ได้นะคะอ่ะแล้วก็เตรียมกันเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของซีรีส์อะไรต่างๆ ผลงานต่างๆ เยอะแยะให้ติดตามกันแน่นอนค่ะกับสาวอิงฟ้าค่ะ
ใช่ นะคะ มาความสามารถจริงๆ คุณผู้ชม